วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทดลองเสียบยอดพุทราครับ
ไปสนใจมันให้มันลากไปเลย
จากต้นตอพุทราเดิมนี่ครับโอ้น้ำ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 นี่เรามีเคียวมาครับปึ๊บ
เออนี่ ไปลำพูไปหวาน ไปหวานงอกแล้ว
ต้นพุทราเดิมเป็นพุทรา นมสดนะครับ เราก็จะมาทำพิธีการ
อันนั้นลองดูยัง
เสียบยอดครับผม
นั่นลืมอยู่ไหนบ้านป้าต่อย อยู่ก็รถ อยู่ตลอดไฟ ลืมอ้าวไม่เอ่ยไม่จำไม่ได้เลยใช่ไหม เงา ลืมสนิทเลย
โอ้ เพื่อน ได้ติดเอาออกให้หมดเลยครับ
ลืมขาดเลย
ติดอะไรอีกบาททีเนี่ย นี่แหละครับมือใหม่พอกระเทิน อืม ออกไปครับ
โอ้สะดุ้งอะไร
อ้าว พอเคลียร์เสร็จแล้ว เราก็เคลียร์ตอของเราครับ เจอแล้วเนี่ย เอาไว้ให้ได้เด้อ
เฮ้ยพาเข้าป่าไปหมดแล้วไม่มีแล้วป่าชะโด
ไปลงดีๆก่อนพี่นะ มือใหม่นะครับเพื่อนๆอันนี้ อันเก่าที่เราทำไม่ติดครับเอาออกเลย แกะเลยครับ ไม่ติดแล้วก็แกะเลย
ให้เข้าสวิงไม่เข้า
ผมเห็นมันวิ่งตีอยู่เดพี่นะ อ่านี่นะครับ เราเอากิ่งนี้แหละ สมบูรณ์ดีนะครับก็ เฉือนด้านบนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็น แผล ที่มันช้ำเนาะ เขาบอกทำอย่างนี้มันจะติดง่ายนะครับ ทำตามอาจารย์บอกครับ วันนี้เราจะเป็นรูปแบบของการเสียบยอดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ ดังนั้นเราต้องมาเลือกกิ่งพันธุ์ก่อนนะ ตกลงกันได้แล้ว ว่าเราจะเอากิ่งนี้นะครับ
ใจนั่งกลางน้ำไหมล่ะชนะ
นี่นะครับ
ใจนั่งกลางน้ำ
จริงๆเนี่ยอันนี้ก็ด้านบนนี่ก็ได้อยู่นะได้หลายกิ่งอยู่นะครับ อ่านี่นะครับ ลักษณะการเลือกกิ่งนะครับ ท่านอาจารย์สอนไว้นะ เลือกให้เป็นกิ่งง่ามแบบนี้นะครับ นี่ กิ่งง่ามแบบนี้
อะไรอยู่บนรถน่ะ
นี่นะครับ ได้กิ่งง่ามแล้วนะครับ เราก็แต่งกิ่งซะหน่อยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเราก็ทำลิ่มนะครับเพื่อนๆปาดครั้งเดียวแรงๆไปเลยครับ นี่ครับ ฝั่งหนึ่งก็จะให้ยาวขึ้นหน่อยนะครับฝั่งหนึ่งก็จะสั้นตัดเข้ามา ลิ่มนี่ฮะหั่นเร็วๆสวยๆนะครับ อันนี้เราก็มาผ่าเลยครับ อ่าผ่าเรียบร้อยนะครับ อ่าหลายครั้งใหญ่เลย อ่านี่ครับได้ริมสวยแล้วนะครับทีนี้นะครับ เนื่องจากว่ากิ่งไม่เท่ากันใช่ไหมเขาให้เราชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็เอาผนังชิดด้านนอกนี้นี่เพื่อนๆเห็นไหม ชิดด้านนอกอุ๊ยอืม ช้ำแล้วครับเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชิดด้านนอกนี้นะครับ ชิดแล้ว เราก็ ทำพิธีการมัดเลยครับ มัดให้แน่นๆครับ เออ โดนน้ำอันลึกทำครับ นี่ครับ มือใหม่นะครับเพื่อนๆ ก็ ว่ากันนะติดแล้วค่อยว่ากันครับ เราก็จะทำการมัดช่วยนะครับ ว่าดูจากลักษณะอันนี้แล้วก็น่าจะแน่นไม่พอนะเพื่อนเนาะ มัดกิ่งช่วยนะครับ นี่ครับ แข็งแรงแล้วนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นนะครับ เราก็ต้อง ครอบเขาไว้ครับ เป็นการอบนะครับเพื่อน เตรียมกัน
เกลียดตรงไหน
หืม
พันกิ่งข้างบนไหมคะ
อ๋อพันพันนี่ไงเราจะอบเราจะเป็นการอบแทน
อืม
หรือจะพันดี
พันดิ
อ๋อ
พันค่อยอบ
โอเคนะครับ อย่างนี้นะครับพอเสร็จได้อย่างนี้แล้วนะครับเพื่อนเราก็ต้องห่อกิ่งด้านบนด้วยเนาะจริงๆก็ต้องห่อก่อนหน้านี้นะครับ ชุบ โอ้ย ไม่อยากตัดเลยอ้าวเดี๋ยวแล้วไม่เป็นไร ชุบ เดี๋ยวเราจะ ห่อกิ่งด้านบนนะครับ ด้วยวิธีการ ห่อเลยนะครับ สูตรเดิมของเรา ก็คือ ชุบ คลี่ไม่ออกโดนน้ำข้างหลังตามครับ มัดเบาๆไว้ครับ พันไว้เบาๆกันพลาสติกคลายตัวนะ ของเราเนี่ยใช้ พลาสติกที่ ในการ แรปอาหารนะครับแรปอาหารก็คือห่ออาหารไว้ไม่ให้มีการปนเปื้อนเนาะ ไม่ได้พลาสติกที่ทำการเกษตรโดยตรงนะครับ ดังนั้นก็จะมีหลวมๆแต่ก็พอได้อยู่นะครับเพื่อนๆแล้วเราก็ ทำการอบเลยครับผม อย่างนี้ ไว้อย่างนี้เลยครับ เพื่อไม่ให้เขาคายน้ำนะครับกระตุ้นให้เขา เจริญเติบโตด้วยนะครับ นี่นะครับให้เพื่อนๆดูนะ อันเดิม อันนี้นะครับเป็นการเสียบด้านข้างนะครับแล้วก็ติดมาสองกิ่งนะเพื่อนเนาะ ส่วนอันใหม่เนี่ยนะครับเป็นการเสียบยอดต่อยอดนะครับ อ่า นี่นะครับเพื่อนถ้าต้นเดิมขึ้นมาเงี้ยเราก็ต้องเอาออกนะ <coughs> นี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแต่งกัน โอ้ยโดนทิ่มอีกแล้ว นะครับ นี่ได้แล้วกิ่งนึงนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะเสียบ อีกยอดหนึ่งนะครับนี่ใช้กิ่งนี้ สูงขึ้นมาหน่อย ก็จัดการใบนะครับจัดการหนามให้เรียบร้อย ต้นต่อเดิมนะครับเป็นพุทรานมสดนะครับเพื่อน พุทรานมสดหนามก็ พอสมควรเลยครับ ถ้าเทียบกับพุทรา เบอร์สิบสาม นี่นะครับพุทราหิมะขาวนี่นะครับ อันนี้หนามก็จะน้อยกว่าเยอะเลยครับ อันนี้ติดสองกิ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำเพื่อ ลองฝีมือเพิ่มเติมนะครับ อันไหนที่ เป็นต้นกิ่งเก่าของเก่าก็เดี๋ยวตัดออกก่อนเนาะ เพราะว่ากิ่งเก่าพวกนี้นะครับมันจะทำให้การเจริญเติบโตของต้นไม่ดีพอนะครับ เอาออกก่อน อ่า นี่คืออันเก่าที่ไม่ติดนะครับ อันที่ไม่ติดเนี่ย เราก็ลอกออกเลย ลอกโหลดครับผม นี่ฮะฝีมือการเชื่อมของเราก็ ไม่ดีพอนะครับเดี๋ยวเราตัดลงมานะ จะได้กิ่งของอ่า เบอร์ห้าสิบนะครับไว้เป็นต้นผสมก็จะมาเสียบใส่อีกนะครับ ก็ลองทำไปเรื่อยๆนะครับฝึกฝีมือไปครับผม อ้าวเคลียร์หญ้าด้านล่างก่อน อ่านะครับ ตัดเสร็จแล้วนะครับเราก็แต่งแผลด้านบนนะครับ ให้ แผลไม่ช้ำนะครับผม หรือลดการบอบช้ำนั่นเองนะครับ เราก็เลือกกิ่งนะครับที่เราตัดไว้นี่นะครับเพื่อนๆลักษณะกิ่งที่เราเลือกเหมือนเดิมเลยครับ นี่ครับเลือกเป็นง่ามแบบนี้เพื่อนๆ แล้วเราก็ ผ่าเลยครับ อู้อู้ แรงเกินไปครับ อ้าว ดูสิครับนี่เผื่อยาวๆไว้ก็มีประโยชน์อย่างนี้นะครับ แล้วก็แต่งยอดครับโอ้ยมือ นี่นะครับ คมๆนะครับ ชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับ ของเราเลือกชิดฝั่งนี้แล้วกันเนาะ ก่อนที่จะพันนะครับ รอบนี้เราขอเลือกวิธีการมัดก่อนนะครับ เพื่อตรึงกิ่งพันนะ หมุนหนึ่งรอบนะครับ สองรอบ ดึงครับ นี่จะทำให้แน่นขึ้นนะครับ มือใหม่จ้าเพื่อนๆ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็พัน รอบนะครับ ถ้าเราพันแล้วไม่ติดนี่อย่างนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ได้เป็นวิชาละครับ วิชาติดตัวเรียนรู้ไปครับ อืมโอ้ยขาด
โยโยโย่ ฮะ มาคนเดียว มีรถไฟฟ้ามา
นี่นะครับ ลำดับต่อไปเราก็พันอ้อมกิ่งครับ รอบนี้จะพันจากบนลงล่างจ้า
นะ เออ ปลาไหลเหลืออยู่ไหม นะ ปลาอะไรเนี่ย มันไม่มีปลาอะไรมั่ง ไม่ใช่กิโล
<laughs>
มีปลาอื่นนอกจากชะโด
ขี้เหร่สุดๆ
ปลาอะไรมั่ง
นี่ครับเพื่อน มือใหม่ครับ เอาทำไป เสร็จแล้ว อ่ะนะครับ แล้วก็เอาถุงครอบเลยครับ ขี้เหร่เนาะเพื่อนเนาะ
ก็มีปลา ปลาช่อนอเมซอน
ก็ ให้กำลังใจกันไปแล้วกันนะครับ ในการฝึกเสียบยอดครับ ครั้งที่แล้วนี่เสียบข้างนะเพื่อนนะ รอบนี้ก็มาเสียบยอดกัน นี่ครับ <laughs> ไม่สวยเท่าไหร่ครับเนาะแต่ก็ประสบความสำเร็จแล้วครับวันนี้ รอให้กิ่งเขาบอกโตเท่า ดินสอนะครับเพื่อนๆพอโตเข้าดินสอปั๊บเราจะลองเสียบยอดดูนะครับ การเสียบยอดก็ไม่เคยนะเพื่อนๆก็ ยึกยึกยักยักอยู่เนาะเพื่อนๆเนาะก็เอาตามสภาพนะครับ ลองมือไปครับ <laughs> แล้วก็อันนี้คือ ที่เราเสียบข้างครั้งที่แล้วนะครับที่เขาเกิดติดก็แข็งแรงดีมากเพื่อนดู นี่นะครับ ส่วนอันนี้คือต้นพันธุ์เดิมเขามานะครับ เราก็เลยจะเสียบยอดดูนะครับ โดยใช้กิ่งพันธุ์ที่เป็นแล้วนี่แหละกิ่งสมบูรณ์สมบูรณ์อย่างเงี้ยนะครับ หลายๆคนก็บอกก็เอาไว้สักต้นเดียวนะครับในการให้มันขึ้นลูกขึ้นผลเนาะ แต่ของเราก็จะเลือกเอาไว้อย่างนี้นะครับเพื่อ ในการประโยชน์ในการฝึกฝีมือนะครับในการตอนการทำกิ่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นอาจารย์ท่านใช้พาราฟิล์มนะเดี๋ยว เดี๋ยวจะลองลงทุนดูเหมือนกันนะครับดูเหมือนว่าจะทำง่ายแต่ไม่รู้จะคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ พาราฟิล์มอาจารย์บอกว่าม้วนหนึ่งนี่ก็โอ้ใช้ลืมนะครับแต่ก็แพงหน่อยเนาะ ของเราก็เริ่มจากอย่างนี้ไปนะครับ ก็ดูสิครับเพื่อนๆมีหนอนมี อะไรเยอะอยู่นะก็เรียนรู้ไปครับ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาเสียบยอดพุทรา เบอร์สิบสามนะครับ หิมะขาวลูกโตๆนะครับเท่ากับแอปเปิลเขียวนะครับเป็นพุทราที่เราทานแล้วเราชอบนะครับเราก็เลยอยากลองปลูกเนาะเพื่อหนึ่งสะสมสายพันธุ์สอง ฝึกวิชานะครับเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองในการจัดการการเกษตรเนาะเพื่อนเนาะ นะครับ วันนี้ก็ประสบความสำเร็จคือการได้เริ่มต้นแล้วครับ เพื่อนๆล่ะนะครับมาเรียนรู้มาเริ่มต้นมาทำไปด้วยกันนะครับ บ้านพันไม้พอเพียงนะครับฝึกฝีมือในการเสียบยอด บอกเพื่อนๆเลยว่าเสียบยอดเนี่ยแบบเนี้ยนะครับเป็นการทำครั้งแรกของเรานะครับ
กลับบ้าน
สวยไม่สวยติดไม่ติด
ป่าไม่
เดี๋ยวเรามาติดตามผลกันเนาะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปตีทิ้งไว้หน้าบ้านเราเลย พาประหวานมาเที่ยวเฉย